เดี๋ยวโมสจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะ ก่อนที่โมสจะบินไปที่สวีเดนเนี่ย ที่โมสบอกไว้ว่าเกือบตกเครื่องแล้วก็เกือบไม่ได้ขึ้นเครื่อง เพราะว่าเป็นคนไทยนะทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยโมสก็อยู่บนแท็กซี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะไป airport กัน เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องเดินทางไปรับลูกสาวนะคะที่สวีเดนวันนี้ก็ไปกับปีเตอร์ ล่าสุดมีตัดผมให้สามีด้วย ตัดเอง <laughs> เพราะว่าไม่อยากให้ออกไปตัดในแบบร้านตัดผมข้างนอกรู้สึกว่ามันยัง ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่อ่ะก็เลยตัดเองแล้วกันถ่ายดูเปิด YouTube แล้วก็ถ่ายตามไปก็ออกมาก็โอเคนะทุกคนแหว่งนิดหน่อยแต่ว่าพอรับได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยในที่ airport หรือว่าสนามบินเนี่ยเขามีการควบคุมอะไรยังไงบ้างนะสำหรับที่สเปน แล้วก็เริ่มสวัสดีค่ะทุกคน ยังไงก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Catzilla Most นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไป vlog แล้วกันนะว่าตั้งแต่สเปนเนี่ยทริปตั้งแต่ที่สเปนเนี่ยไปถึงที่สวีเดนเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตารางค่าโดยสารนะคะว่าเวลาที่เราเดินทางแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นวันธรรมดา เวลาเท่านี้ถึงเท่านี้เนี่ยอยู่ในโซนนี้เนี่ยจะเริ่มต้นแล้วก็มีค่าบริการต่อกิโลเมตรเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะเขาก็จะมีแบ่งเป็นโซนไปนะคะแล้วก็มีเป็นแบบว่าช่วงเวลา เพราะว่าในช่วงกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมีบวกเพิ่มในการที่แบบต้องขับรถกลางคืนอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะไป airport เนี่ยคุณก็จะต้องบวกเพิ่ม4ยูโร30 เซนต์นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนที่ไปด้วยกันเนี่ยมากกว่า4คนเนี่ยก็จะต้องบวกเพิ่มไปอีก 4.30 นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นต่อคนหรือว่ากี่คนก็ได้แต่คิดว่าน่าจะเป็นต่อคนนะถ้าเกิดว่ามันแบบมากกว่า4คนใช่ไหมคะคุณก็ต้องจ่ายค่าบริการเพิ่มอีก4ยูโร30 เซนต์นั่นเองค่ะใครที่มาแล้วก็เดินทางในบาร์เซโลนานะคะทุกคนก็ให้อ่านพวกอะไรพวกนี้เอาไว้ด้วยนะจะได้แบบไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าเห็นเตอร์เนี่ยมันขึ้นเท่าไหร่แล้วทำไมคนขับรถถึงเรียกเงินเพิ่มเนี่ยก็มาจากตรงนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินแล้วนะคะเดี๋ยวจะเดินไปเข้า gate กัน คือเขาก็ไม่ได้เปิดทุกประตูนะทุกคนก็คือต้องให้มาเข้าประตูเดียวกันนะน่าจะเพราะว่าแบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็มีวัดอุณหภูมิมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปเข้าแถวกัน พอเข้ามาแล้วก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ ก็จะตรวจเป็นแบบวัดไข้วัดอุณหภูมิอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือจุดแรกที่เดินเข้ามาเลยนะคะ เขาจะขอตรวจว่าเนี่ยตรวจเช็คที่เป็นตั๋วอะว่าเราเข้ามาจริงได้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีตั๋วในการเดินทางเนี่ย คุณจะไม่สามารถเข้ามาด้านในได้นะคะ เช่นคนที่ถ้าเกิดว่าเข้ามาส่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถเข้าได้ จะเข้าได้เฉพาะคนที่มีตั๋วแล้วก็มีเที่ยวบินเท่านั้นค่ะ ในสนามบินก็จะคนน้อยมาก เพราะว่ามีแค่คนที่แบบบินได้เท่านั้นนะ แบบไม่มีคนมาส่ง ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ที่รัก เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาต่อแถวนะคะ ช่วงที่ต่อแถวข้างในเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีเส้นแดงแบบเนี้ย แบ่งเอาไว้นะว่า1คนก็คือยืน1เส้นเพื่อเว้นระยะห่างนะคะ ป้องกันการแบบติด ถ้าเกิดว่าใครมีแบบโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือป้องกันเอาไว้ให้แบบยืนห่างๆกันแบบนี้ค่ะ เป็นมาตรการ นี่เราก็จะยืนห่างกันแบบนี้ โอ้ยทุกคนเกือบไม่ได้บินแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเช็คอินก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างนะ ตอนนี้ก็ รอขึ้นเครื่องนะคะ เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำไมถึงแบบว่าไม่ได้ขึ้นเครื่อง เกือบจะตกเครื่องแล้ว เพราะว่าเป็นคนไทย
ฉันคือคนไทย แล้วคนไทยแปลว่าอิสระ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คืออยู่บนเครื่องแล้วนะคะ กับปีเตอร์ ประเด็นก็คือว่า ยังไม่อยากคุยตอนเนี้ย เดี๋ยวมันเสียงดัง
Welcome. Here you will find the QR code to download on.
แต่ว่าอย่างน้อยก็คือการันตีว่าได้ขึ้นเครื่องแล้ว อยู่บนเครื่องแล้ว ถ้าเห็น คลิปนี้เห็น footage นี้ก็คือเดี๋ยวจะต้องไปเจอกันที่สวีเดน โอเคไหมคะ โอ้โห ตอนนี้ถึงสวีเดนแล้วนะคะ เงียบมาก นี่เดี๋ยวจะให้ดูทุกคนมันมีเก้าอี้นวดด้วยอ่ะ เหมือนแบบห้างในเมืองไทยสมัยก่อนพวกแบบฟิวเจอร์พาร์คที่แบบหยอดเหรียญใช่ไหม แล้วก็นั่งแล้วก็นวด <laughs> อันนี้เป็นแบบที่รับกระเป๋านะคะ ของสนามบินที่โคเปนเฮเกนป่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เราอยู่ที่โคเปนเฮเกนนะคะ ก็คือเงียบมากเวอร์ ไม่มีคนเลย ไป สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีคะ
สวัสดี่ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วถึงบ้านของปี เตอร์แล้วนะคะ
Can I see? Can I see it?
อันนี้แม่สามีแม่แดง <laughs>
Oh, I
อันนี้แม่แดงทำอาหารให้ น่ากินมากทุกคนเราจะบอกว่า มาเป็นสำรับก็คือเดี๋ยวมีแกงจงแกงจืดอะไรเพิ่มอีก อันนี้จะเป็นเหมือนแบบหมูอบนะคะ แล้วก็มีเป็นน้ำจิ้ม นี่ก็เป็นน้ำพริกปลาร้า แล้วก็มีพวกแบบเครื่องเคียง อันนี้คืออร่อยมาก มันเป็นตีนไก่อะแต่ว่ามันแบบอบเหมือนอบหม้อดินอะแล้วแบบหอมหอมอร่อยมาก ก็มีนี่นะคะ เบียร์อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันอะ Blue Green Brand ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองชิมดู ประเด็นก็คือตอนแรกอะกะว่าจะแบบกินข้าวกินของที่มีอยู่ก่อนใช่ไหม แล้วก็สรุปว่า คนไทยจ้ะก็ต้องกินเป็นสำรับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือแม่แดงเปิดแบบร้านอาหารใช่ไหม แล้วก็เหมือนแกทำอาหารอร่อยมาก แล้วทีเนี้ยก็เลยติดทุกครั้งที่มาก็ต้องกินอาหารที่บ้านไม่ค่อยได้ออกไปทานอาหารข้างนอกก็จะติดอาหารที่บ้านกัน เวลาทานก็จะนั่งกันเป็นแบบครอบครัวแบบนี้
Get it, please.
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยโมสก็ได้กลับมาถึงที่สเปนแล้วนะคะ เดี๋ยวโมสจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะ ก่อนที่โมสจะบินไปที่สวีเดนเนี่ย ที่โมสบอกไว้ว่าเกือบตกเครื่องแล้วก็เกือบไม่ได้ขึ้นเครื่อง เพราะว่าเป็นคนไทยนะ ประเด็นก็คือมีอยู่ว่าโมสเนี่ยซื้อตั๋วใช่ไหมคะ เพื่อจะบินไปที่สวีเดน แล้วตัวเองเนี่ยก็มีบัตร NIE card นะคะ หรือว่าบัตร resident card ที่อยู่ในสเปนนะคะโมสรู้สึกว่าแค่มีบัตร resident card เนี่ยเราก็สามารถเดินทางได้เหมือนกับเราอยู่ในยุโรปนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีพาสปอร์ตของเราด้วยนะทุกคน แล้วก็นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้โมสเนี่ยไม่ได้เช็คก่อนที่จะไปขึ้นเครื่อง เพราะสามีเนี่ยเป็นคนสวีเดนใช่ไหมคะ ตอนที่เดินทางไปที่สวีเดนก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ต้องทำการแบบเช็คหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะ โมสก็รู้สึกว่าโอเคเราถือบัตร resident card ที่เนี่ยมันก็ค่าเท่ากันน่ะ ก็เลยไม่ได้เช็คไม่ได้ดูข้อมูลอะไรเหมือนกัน พอไปถึงแล้วเนี่ยจะเช็คอินดีว่าไปก่อนเวลานะทุกคน พอจะเช็คอินแล้วเนี่ยพนักงานเขาก็บอกว่า ขอโทษนะคะ บินไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะบินเนี่ยคุณจะต้องนำผลตรวจ PCR เนี่ยมาให้เรา ผลตรวจ PCR เนี่ยก็คือตรวจโควิดว่าคุณเป็น positive หรือว่าเป็น negative นั่นเอง มันไม่ใช่ว่าไปตรวจแล้วก็จะได้ผลเลย ผลตรวจ PCR เนี่ยคือการที่ไปที่โรงพยาบาล แจ้งกับคุณหมอว่าเนี่ยจะมาตรวจนะ แล้วปกติแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะไม่ตรวจให้ด้วย ก็เลยทำให้มีบางเคสเนี่ยที่อยากจะตรวจก็ต้องไปหาคุณหมอแล้วก็โกหกว่ามีการใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ หรือบอกคุณหมอว่ามีอาการแบบหนักนะ คุณหมอก็จะตรวจให้ แต่ว่าผลที่ได้ของการทำเนี่ยก็จะได้ 1-2 วันหลังจากตรวจนั่นเอง นั่นแปลว่าโมสไม่สามารถหาผลมาให้ได้อยู่แล้วค่ะ นอกจากว่ากรณีเดียวก็คือเสียทิ้งตั๋วไปแล้วก็กลับมาไปหาหมอนั่นเอง แต่ว่าก็ยังยืนยันว่าโมสเนี่ยมีบัตร Resident Card ทำไมถึงบินไม่ได้ ในเมื่อแฟนเนี่ยอาศัยอยู่ที่สเปนที่เดียวกัน เขาบินได้ ทำไมโมสถึงบินไม่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกัน บ้านหลังเดียวกัน เพราะอะไร เขาก็เลยทำการเช็คให้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาต้องการเหมือนข้อยืนยันว่าเราจะไปที่นั่นจริงๆนะคะ เหมือนต้องการว่าให้เรายืนยันว่าเราจะไปที่สวีเดนจริงๆ เขาก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยซื้อตั๋วรถไฟ เพราะว่าตอนที่ไปเนี่ยโมจะต้องไปลงที่โคเปนเฮเกนใช่ไหมคะ แล้วก็พ่อสามีเนี่ยก็จะขับรถมารับนะ ก็ตอนนั้นก็เลยเขาบอกว่าให้ซื้อตั๋วจากโคเปนเฮเกนเนี่ยตั๋วรถไฟจากโคเปนเฮเกนไปถึงสวีเดน เพื่อนำมายืนยันว่าเราเนี่ยมีจุดหมายปลายทางที่แน่นอน นะ เหมือนกับเขากลัวว่าคนที่อพยพจากสเปนตอนนี้ก็คือเหมือนจะหนีไปอยู่ที่อื่น เพื่อ ให้แบบเหมือนหนีเชื้อไวรัส เพราะว่าที่เนี่ยเลขตัวผู้ติดเชื้อเนี่ยมันพุ่งสูงมากค่ะทุกคน เขาก็เลยต้องใช้มาตรการนี้นะ เสร็จทีนี้ปุ๊บมดก็บอกว่ายังไงล่ะ ได้แต่ว่าทำไมต้องซื้อตั๋วในเมื่อเดี๋ยวพ่อสามีจะมารับ แล้วฉันก็ไม่ได้เดินทางด้วยรถไฟ ฉันจะซื้อตั๋วทำไม ให้เลขทะเบียนรถได้ไหม มีอะไรที่แบบเป็นการยืนยันได้ไหม เขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอเขาเช็คอีกทีนึงกับทางปลายทาง เขาก็โทรศัพท์คุยกันกับทางฝั่งโคเปนเฮเกนนะคะ โคเปนเฮเกนก็บอกว่า ตัวของโมสเนี่ยถือพาสปอร์ตอะไร เขาบอกว่าถือพาสปอร์ตไทย เขาก็ไปเช็คให้ สรุปว่าคนที่ถือพาสปอร์ตไทยเนี่ยสามารถเดินทางเข้าได้ เข้าสวีเดนได้ เข้าโคเปนเฮเกนได้ เพราะว่าเป็นข้อยกเว้นนะคะ เนื่องจากว่าในเมืองไทยของเราเนี่ยนะ มีเลขผู้ติดเชื้อที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าต่ำมาก คือเราสามารถทำได้ดีมากในการแบบระงับหรือว่าโชว์ตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะ ทุกคนทำให้เป็นข้อยกเว้นใครที่ถือพาสปอร์ตไทยเนี่ยสามารถเดินทางเข้าประเทศได้ แล้วมอสก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ย มันจะต่างอะไร ฉันถือพาสปอร์ตไทยแต่ว่าฉันอาศัยอยู่ในสเปนนะ มีบัตร resident card นะ ฉันไม่ได้อาศัยอยู่เมืองไทย มันจะต่างอะไรกับการที่คนที่อยู่ในสเปนเป็น Spanish เดินทางไปทำไมล่ะ ถ้าเกิดว่าฉันมีพาสปอร์ตฉันเดินทางได้เหรอ แล้วก็ยืนเถียงกันอยู่อย่างเงี้ยนะทุกคน สรุปแล้วก็คือมีพาสปอร์ตไทยก็ยังเข้าไม่ได้ค่ะ ตอนแรกได้ข้อสรุปแล้วนะว่าถือพาสปอร์ตไทยเข้าได้ สักพักนึงอ่ะเปลี่ยนอีกละ บอกว่าเข้าไม่ได้ละ ต้องซื้อตั๋วยังไงก็ต้องซื้อตั๋วรถไฟ จังหวะนั้นก็คือไม่ได้ละ เดี๋ยวจะตกเครื่อง สามีก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไร ปีเตอร์เขาก็ซื้อตั๋วรถไฟไป ทั้งๆที่ไม่ได้ใช้หรอกนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวพ่อสามีมารับใช่ไหม ก็คือซื้อตั๋วรถไฟเสร็จปุ๊บ เอาไปยื่นให้ดู พนักงานก็โอเคผ่าน เสร็จทีนี้เนี่ยพอมาถึงที่โคเปนเฮเกนใช่ไหมคะ โคเปนเฮเกนไม่ได้เช็คตั๋วรถไฟไม่ได้เช็คอะไรเลยค่ะทุกคน แค่ยื่นพาสปอร์ตยื่นresident card นะคะ ก็สามารถผ่านเข้าเมืองได้แล้ว อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่โมรู้สึกว่าทำไมการที่เขาไม่ได้แบบติดต่อสื่อสารกันให้มันดีเหรอ ทั้งๆที่นี่คือการแบบโทรถามปลายทางเอาไว้แล้วด้วยนะว่าจะต้องทำอะไรยังไงอะทุกคน ทำไมผลถึงออกมาไม่เหมือนกัน ถ้าให้ฉันซื้อตั๋วรถไฟเนี่ย เวลาไปถึงแล้วอ่ะมันก็ต้องมีคนตรวจสิ นี่ทำไมไม่มีคนตรวจตม.ฝั่งนู้นไม่ตรวจตั๋วรถไฟไม่ตรวจอะไรเลย ให้ซื้อทำไม ให้เสียตังค์ทำไม มันก็ไม่ใช่เงินเยอะนะทุกคน มันก็แค่แบบ10ยูโรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเสียเวลาไง แล้วมันก็รู้สึกว่ามันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าครั้งหน้าเนี่ยถ้าจะเดินทางล่ะ ตัวเราเองอ่ะอาจจะต้องแบบเช็คให้มันดีกว่านี้นะ เวลาจะไปถึงที่หมาย ถ้าเกิดว่าวันนั้นยังไม่ได้เผื่อเวลาเอาไว้เนี่ยจะเป็นยังไง ใช่ไหม อาจจะไม่ได้เดินทางก็ได้ อาจจะต้องแบบเสียตั๋วก็ได้ อาจจะต้องแบบตกเครื่องก็ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้เรื่องนี้นะคะ มันแบบไปช่วยให้หลายๆคนที่ก่อนจะเดินทางในช่วงโควิดนี้นะคะ ได้ทำการตรวจเช็คให้ดีก่อนว่าทางสายการบินเนี่ยต้องการอะไรบ้างนะคะ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะ ตรวจเช็คให้ดีก่อนบินจะได้ไม่ต้องไปฉุกละหุกเหมือนโมสนะคะที่ตรงด้านหน้านั้นนะคะ เพราะว่าสายการบินส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้แจ้งนะทุกคน เขาไม่ได้แจ้งว่าถ้าคุณเดินทางจากที่นี่ถือพาสปอร์ตนี้เป็น resident ที่นี่ที่นู่นอะไรยังไงเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องค้นคว้าค่ะ กระตือรือร้นที่จะหาด้วยตัวเองนะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นสำหรับคลิปนี้ค่ะโมสก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็ใครอยากให้โมสทำ vlog แบบนี้อีกเยอะๆนะ ก็สามารถกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ได้เลย หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะว่าชอบจังเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวโมสจะได้รู้ว่าอยากให้โมสทำ vlog แบบนี้อีก โมสจะได้มาแชร์ชีวิต เรื่องราวประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนี่ย ว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนุกน่าสนใจบ้าง หรือว่าการหารายได้อะไรยังไงทำอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรก็บอกกันเข้ามาได้เลยค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วใครที่ยังไม่กด subscribe ค่ะ ก็สามารถกดได้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เดี๋ยวโมสจะแจ้งเตือนในทุกๆ คลิปที่โมสอัปเดตใหม่ในทุกๆ สัปดาห์เลย คุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้กันนะคะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย adios.